สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ อาทิตย์นี้มาแนะนำเสื้อหลากสีค่ะ ถักเป็นตาข่าย ถักเป็นตาตาเนาะเป็นตาตา ด้วยหลักเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะค่ะ หลายๆสีเอามาต่อกัน ทีนี้บุภาก็ทำออกมาลองสวมแล้วค่ะ สวยดี ใช้เศษไหมพรมค่ะ ใช้เศษไหมพรมมาถัก ก็ใช้พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วเว้นโซ่1ค่ะ แล้วก็มาต่อกันตัดด้วยสีดำตัดด้วยสีดำเนาะ อันนี้บุภาถักมาลองสวมแล้วแบบสวยค่ะ สีมันเจ็บดี สีคือเรา มีไหมพรมเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็หลายสี ก็เลยเอามาทำเป็นตัวเสื้อ เนี่ยค่ะ ที่ห่างหายไปไม่ได้มาลงคลิปนะคะ ก็นั่งถักตัวเนี้ย นั่งถักเกือบจะเสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ต่อแขน อันนี้บุภาเปิดวงแขนไว้นะคะ ใช้2ดอก ใช้2ดอกนะ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นเสื้อสไตล์หลวมๆนะคะ เสื้อสไตล์หลวมๆคอปาดค่ะ อันนี้ตรงคอเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ก็คือถักจนชนคอเลยนะคะ แล้วก็เก็บขอบตัว X เก็บขอบตรงคอเนี่ยแค่ครั้งเดียวนี่นะคะ เนี่ยค่ะ เก็บไปครั้งเดียวแค่นั้นเอง แล้วอันเนี้ยบุภาลองแล้วสวยดีค่ะ สวยดี เดี๋ยวพอใส่ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าหลายท่านนะคะ หลายท่านไม่ต่อแขนนะ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแขนกระดิ่งพอดีนะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ ที่เราเปิด นี่นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ถ้าพอแค่นี้ค่ะ แขนมันจะเป็นแขนกระดิ่งพอดี แต่ว่าของบุภาเนี่ยจะต้องต่อแขนออกมา ด้วยที่เรามีข้อจำกัดของสรีระเนาะ ตัวนี้ค่ะ พอภาพรวมออกมาสวยนะคะ สวย ต้องไปใส่ถึงจะเห็นว่ามันสวยขนาดไหนเนาะ ทีนี้บุภาก็ถักเป็นอย่างนี้ค่ะ ถักเป็นตาตา ก็ใช้ทั้งหมดเนี่ย12ช่อง 12ช่องนะคะ แถวเนี้ย12ช่อง แถวบน12ช่องเนี่ยค่ะ ก็อันนี้ใช้พันหัวเข็ม1ครั้ง พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็ เว้น1โซ่ เว้น1โซ่นะคะ ถักทีละชิ้น ทีละชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาต่อกัน ทีนี้ตรงนี้ค่ะ ตัวถักแผ่นเนี้ย บุภาไม่มาสอนเนาะ เพราะว่าหลายท่านก็น่าจะทำเป็น เพราะใช้พอ1คอพันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็เว้น1โซ่ เว้น1โซ่แค่นั้นเองค่ะ อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าจะเอาตาเล็กหรือตาใหญ่ ทีนี้ของบุภาก็ ตาค่อนข้างใหญ่อยู่ค่ะ เอาตาค่อนข้างใหญ่เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาต่ออันนี้ตรงแขนนะคะ วงแขนนะ ทีนี้บุภาจะมาต่อแขนออกมา แขนออกมานะคะ โดยใช้สีดำ สีดำนี้จะเป็นไหมลิซ่าบี ไหมพรมนะคะ อันนี้ไหมพรม ไหมพรม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำแขนไม่เป็นนะคะถ้าเราต่อมาแล้วต่อตัวมาแล้วนะคะอันนี้ต่อตัวมาแล้วนะ ต่อตัวมาแล้วก็เปิดวงแขนทีนี้บุภาจะต่อแขนให้ดูค่ะต่อแขนให้ดูเผื่อหลายท่านเห็นบอกว่าแล้วจะทำแขนยังไงอันนี้นะคะที่จะทำแขนนะส่วนหัวไหล่เนี่ยเราเอามาชนแล้ว2ชิ้นมาชนกันก็เป็นไหล่แล้ว ทีนี้เราจะต่อแขนออกมาอันนี้นะคะ เดี๋ยวบุภาจะต่อ สีนี้เอาสี เราก็มาเลือกสีใส่เอาค่ะว่าจะเลือกสีอะไรสีที่มาใส่ต่อกับสีเดิมนี่นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกสีอะไรนะ เนี่ยค่ะ ก็ต้องจัดก่อน เดี๋ยวสีไหนดี อันนี้คู่กับเขียวไปก่อนเดี๋ยวแดงมันจะเจอกับแดงนะเอาแดงอันนี้คู่กับนี้ก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อ เข็มใช้เข็มเบอร์3นะคะใช้เข็มเบอร์3นะ เวลาต่อมุมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ เราจะต่อมุมนี้ ต่ออันนี้ก่อนขาวแดงก่อน อันนี้ไม่ถักให้เป็น ตาให้ดูนะคะไม่ถักให้เป็นตาเพราะอันนี้เราขึ้นโซ่ใช่ไหมคะขึ้นโซ่แล้วเราก็ทำ เป็นตาข่าย ก็คือใช้พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็เว้น1โซ่เว้น1โซ่แค่นั้นเองค่ะเนี่ย แต่เราก็เอาช่องนี่ค่ะอันนี้บุภาใช้12ช่อง ฝั่งละ12ช่องนะคะมันจะเป็นยาวๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาต่อ อันนี้บุภาใช้3โซ่นะคะ3โซ่เวลาต่อ แต่เวลาเราจะต่อกันเนี่ยค่ะเราใช้โซ่เดียว นี่นะคะ ต่อมุมก่อน อันนี้ที่จะทำแขนออกมาแล้วก็เว้น1โซ่ นี่ค่ะ เผื่อหลายท่านอยากจะทำเนาะ เพราะบุภาเห็นบางทีเศษไหมค่ะเศษไหมมันเหลืออยู่เยอะ มันหลายสีก็เลยว่าถ้าเราจะไปทำแบบ ตัวให้มันได้ทั้งตัวเนี่ยค่ะมันไม่ได้ เพราะมันเหลืออย่างละนิดละหน่อย ก็เลยเอามาทำแบบนี้ค่ะ เอาเศษ ของไหมพรมมาทำ แต่ว่าใส่ออกมาจะสวยนะคะมันจะเป็นเสื้อตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆหลากสี นะคะอันนี้ก็คือ1โซ่นะคะเพราะว่าโซ่ตรงนี้เราใช้3โซ่ใช่ไหมคะที่ต่อกันเนี่ยเราใช้โซ่เดียวแล้วก็เกี่ยว เนี่ยค่ะเกี่ยวตามช่อง บางทีมันอาจจะเหลื่อมกันบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะไม่ต่างกันมากเพราะเราทำแผ่นถักแต่ละแผ่นเนี่ยค่ะเท่ากัน แต่จะใช้ไหมคนละยี่ห้อมันจะไม่เท่ากันนะคะบางไหมมันเส้นใหญ่กว่า แต่ก็ใกล้เคียง นะคะใช้3โซ่อันนี้วิธีต่อแขนออกมานะคะ เราก็เอาเป็น ถ้าเป็นดอกเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะถ้าเป็นดอกนะ หลายท่านบอกว่าทำไมไม่ทำแขนทำคอให้ดู ก็จะมีเป็นบางคลิปที่ทำให้ดูแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ทำให้ดูค่ะ คือพอถักแล้วอยากให้มันเสร็จ <laughs> ก็เลยนั่งปั่น <laughs> นั่งปั่นก็เลยไม่ได้มาลงคลิปพอดีเมื่อวานไปฉีดวัคซีนเข็ม3ก็จะมีอาการอยู่นิดนึง ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเมื่อวาน เนี่ยค่ะเราก็เกี่ยว ตามช่องไป มันอาจจะไม่ตรงกันนิดนึงนะคะ มุม พอมาตรงนี้เราก็ใช้3โซ่ค่ะ ใช้3โซ่ ถักรอบไว้ก่อน โซ่3นะคะโซ่3ไหมพรมบุปผาจะใช้เข็มเบอร์3ค่ะใช้เข็มเบอร์3แต่ทำเป็นตาตาอย่างนี้สวยดีนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูตอนที่ใส่ ตอนที่ใส่ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ พอเห็นอยู่ อย่างเงี้ยค่ะมันจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ต้องไปดูที่เราใส่ อันนี้3โซ่เราก็ถักวนให้มันเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวพอเราต่ออีกดอกอ่ะ มันก็จะมาอันนี้กัน นะคะตรงขอบมันอะ ถักให้เสร็จเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นได้เลยค่ะแล้วก็มาต่อ ถ้าท่านผู้ชมชอบสีอ่อนๆก็เอาสีอ่อนๆมาถักอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สีเป็นตาตามาตัดหน่อยนึง อันนี้มันใส่เพราะมันเป็นตาข่ายเนาะ มันก็จะไม่ร้อนนะคะหน้าร้อนก็ใส่ได้ เสื้อตัวนี้บุปผาทำค่อนข้างใหญ่นะคะอันนี้ยังไม่ได้รีด แต่พอรีดมันจะใหญ่ คือทำเป็นตัวใหญ่ๆค่ะ หลวมๆตัวใหญ่ๆหลวมๆแขนตกๆ สามโซ่นะคะ ดูตามมือไปก่อนเนาะ เพราะตัวที่แผ่นถักเนี่ยไม่ทำให้ดูเพราะว่ามันไม่มีอะไรก็คือแค่ทำโซ่แล้วก็ทำหลักพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็เว้นหนึ่งโซ่เท่านั้นเอง ว่าเราจะเอาขนาด กี่ช่องแต่ละแผ่นต้องทำเท่ากันนะคะขนาดช่องมัน อันนี้ก็จะให้ดูวิธีต่อแขนไปด้วยเลย เดี๋ยวพอไปใส่แล้วก็จะมาลงเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ดูค่ะ ว่าพอไปใส่แล้วมันโอเคไหม สามโซ่นะคะ ฉีดวัคซีนก็จะปวดแขนอยู่นิดนึง คนเยอะมากของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ โมเดอร์นา เดี๋ยวนี้วัคซีนเราเยอะแล้วนะหาได้ง่าย แล้วก็เก็บมานี่ เก็บเสร็จใหม่สีดำจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ ก็ซ่อนไหมไว้อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวขอซ่อนกันนะ พอดีสีดำ จะมองไม่รู้เรื่อง นี่นะคะอันนี้ที่ต่อแขนออกมาแล้วนะอันหนึ่งนะจากวงแขนเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่ออันที่สองนะคะเรามาต่อจากชิ้นนี้ชิ้นนี้เราต่อออกจากวงแขนเนี่ยค่ะ วงแขนเราอย่างนี้ใช่ไหมเราต่อออกไปถ้าเป็นดอกแบบอื่นก็ต่อแบบนี้นะคะต่อพอเราถักเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเราก็ต่อออกอย่างเงี้ยเป็นดอกนะถ้าเป็นดอกอื่นนะ คะ
เขาบอกว่าพี่เอทำจนครบรอบมาเลย หา ทางคุณก๊อกเลิกมา
เอาสีไหน จะลงสี
ทางคุณก๊อกเลิกมา
สีเขียว ทีนี้จะต่ออันนี้นะคะ ต่อมุมนี้แล้วก็มาต่อกับดอกนี้นะ กว่าจะมัดตรงมุมนี้ค่ะ กลัวมันหลุด
นี่ตัวอะไรนั่น นี่ค่ะ แต่ให้น้ำเติมเพิ่มเลย
เติมน้ำเปล่าเพิ่มหน่อยนะ
หนัก
เติมเพิ่มน้ำหน่อยนะ
เดี๋ยวให้เติมเพิ่มน้ำ
เอาทางไหน มันกลับด้าน เอามุมนี้แหละ มุมนี้นะคะ
ได้แค่อาทิตย์เดียวเห็นป่ะ
เติมเพิ่มน้ำมาแล้ว
พี่เอ็มอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวเห็นป่ะ ก็อยู่ได้ไม่นานป่ะ พี่เอ็มต้องฉีดอาทิตย์หรอก สัปดาห์ละครั้ง
นะคะ
สัปดาห์ละครั้งนี่ไม่ฉีด ต้องฉีดไม่มีเลย สัปดาห์ละ2 ครั้ง
หนึ่งโซ่นะคะ
ไม่มี ถ้าอะไรที่ไม่มีจะพอพี่ใบขาวก็ฉีดได้ก็เอามาฉีดนอกเลย
เราจัดสีเราก็สีไม่ให้มันชนกันนะคะ จัดสีก็คะไปแล้วแต่ว่าเราจะเอาสีอะไรเนาะ อันนี้ไม่มีตายตัวนะคะ สี วิธีทำแบบนี้นะคะ จะใช้เป็น คือจะใช้เป็นตัวดอกอื่นก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ทำตาข่ายนะคะ ที่เป็นดอก ในรูปสี่เหลี่ยม แล้วเอามาต่อกันแบบนี้ค่ะ ก็คือใช้แบบนี้ได้ เราทำเป็นดอกๆไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาต่อกัน ก็ทำโซ่เงี้ยค่ะ ถ้าใช้3โซ่มันจะไม่ห่างเกินไป เนี่ยค่ะ เราก็ต่อกันใช้1โซ่ ตรงนี้มันจะ3โซ่ใช่ไหมคะ เวลาเราต่อเราก็ถัก1โซ่ แล้วก็ไปคล้อง แล้วก็1โซ่ นี่จุดเชื่อม เนี่ยค่ะตรงนี้เราต่อออกมาแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะมาต่อกับอันนี้ นี่นะคะ ชิ้นนี้ ที่เราต่อไปแล้ว มันอาจจะไม่เป๊ะเสมอไปนะคะตรงนี้ <laughs> ก็เป็นว่าต่อ บางทีก็มีเหลื่อมกันบ้างนะคะ มีเหลืออยู่อันนึงอะไรอย่างเงี้ย เหลืออยู่ช่องนึงเนี่ย ต้องไปรีดค่ะมันถึงจะเข้าที่เข้าทาง แต่ว่าบุปผาวัดสวยอะ ออกมาแล้วสวยมอง ตอนทำคอแล้วไปลองแล้วสวยดีค่ะ แต่ว่าคือบุปผาชอบเสื้อที่แบบสีสันอะสีสันก็อาจจะเป็น ที่ว่าพอเป็นเสื้อสีสันสีเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนชอบสี เจ็บๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบประมาณนี้แต่บางท่านก็จะชอบสีหวานๆนะสีอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย คือบุปผาเนี่ยชอบสีแรงๆ เห็นชัดดี สีอ่อนๆนะไม่ค่อยแทบจะไม่ค่อยได้ถักเลยมีแต่แม่สีทั้งนั้นเลย เห็นแต่ไกลดี อันนี้วิธีต่อแขนนะคะวิธีต่อแขน แต่เป็นลายดอกแบบอื่นก็ทำแบบนี้นะคะเป็นดอกๆนะเอามาต่อกัน อยู่ที่วัด ของลายเนี่ยทำแบบไหนนะ ชน ทีนี้เราก็มาถัก ชนกับอันตะกี้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาถักให้มันวนรอบไว้ สีดำนะคะ ว่าจะทำให้ดู2ดอกนี้นะ อันนี้เผื่อท่านผู้ชมอยากจะทำตามที่มีเศษไหมอยู่ บางทีเราก็เสียดายนะคะ เศษไหมอย่างละนิดละหน่อยอย่างเงี้ย คือมันอย่างละไม่เยอะ มันจะไปถักเป็นตัวเสื้อมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะทิ้งเราก็เสียดายนะ ก็เอามาทำแบบนี้ค่ะ เอามาทำแบบ สลับอย่างเงี้ย สลับสี อันนี้คือความเสียดายไหม ที่กองอยู่ใต้ผ้าเนี่ยค่ะ <laughs> เต็มเลย มันเป็นเศษๆ อันนี้ใช้3โซ่นะคะ ใช้3โซ่ จะดูไวนิดนึงแต่ว่าเพราะทำโซ่อย่างเดียว เผื่อใครจะอยากทำนะ ถ้าใส่ให้วัยรุ่นใส่เป็นตัวใหญ่ๆก็ได้นะคะ ถักเป็นตัวใหญ่ๆ หรือถักเป็นผ้าห่มก็ได้นะ ลายเนี้ย ผ้าห่มแต่มันจะไม่หนาวแล้วเนาะ ผ้าห่ม ผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ย มันสีสดใสค่ะ มันสีสัน ผ้าคลุมเตียงอะไรอย่างงี้ ถักเป็นผืนใหญ่ๆได้ สีสดๆ แต่เอาสีดำมาตัดมันสวยนะคะ แต่ถ้าไม่ตัดสีบุพาลองแล้วมันสู้ตัดสีไม่ได้ค่ะ สู้เอาสีดำมาตัดไม่ได้ ที่ตัดขอบมันเนี่ย ชนตรงนี้ นี่ต่อดอก นี่ได้ดอกที่2แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ได้2ชิ้นแล้ว นี่นะ แขนออกมาแบบนี้ ทีนี้เราก็ต่ออีก2ชิ้น มันก็จะเป็นแขนออกมาค่ะ แต่แขนนี้จะเป็นแขนตรงนะ เป็นเสื้อแขนตรงแขนใหญ่ๆ คือถักเป็นหลวมๆ อันนี้ คือพอ คือบุพาถักไหมพรมมาบุพาจะรู้ว่าเวลารีดมันก็จะยืดได้อีก ย้วยได้อีกอ่ะ ก็จะย้วยย้วย ยาวๆหน่อย ไว้ใส่กับ ใส่เล่นได้ อันนี้ เกี่ยวยาก มันสีดำมองไม่เห็นเลยค่ะ <laughs> จะบอกว่าสีดำมองไม่เห็นเลย ขอเก็บไหมกันนะคะ นี่ค่ะ ได้2ชิ้นแล้วนะทีนี้ ท่านผู้ชมก็ไปต่อได้อีกนะคะเนี่ยค่ะ ก็ไปต่ออีก2ชิ้นต่อเหมือนที่บุภาต่อเนี่ยมันก็จะเป็นแขนออกมานี่นะคะ อันนี้เราต่อฝั่งนี้แล้วนะ เนี่ยเหลืออีก2ชิ้น เราก็จะต่อออกมาเป็นแขนเสื้อ นี่นะ ตอนเราถักนี้เราถักเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะสี่เหลี่ยม พอช่องเนี้ยเราก็มาต่อ แล้วค่อยมาเก็บขอบ บางทีตรงเนี้ยมันไม่เรียบร้อยเราก็ค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้ลายตาข่าย ตรงคอเนี่ยเอาชนเลยค่ะชนพอเราใส่อ่ะคอมันจะตกนิดนึงนะมันจะกว้าง ดอกประมาณเนี้ย บุภาว่าสวยอ่ะ ออกมาสวย แต่ถ้าใครทำแขนยาวได้ก็ทำแขนยาวนะคะทำแขนยาวมันก็จะดูหลวมๆตัวใหญ่ๆวัยรุ่นใส่ วัยรุ่นใส่วัยรุ่นจะชอบ พวกนี้นะ นะคะก็เหลืออีกสองดอก อันนี้ก็มาแนะนำท่านผู้ชมแบบคร่าวๆลองทำกันดูจากเศษไหมที่เรามีนะจากเศษไหมที่เรามี มาทำเป็นเสื้อดูอันนี้เดี๋ยวก็บุภาต่อให้ดูแค่2อันอีก2อันท่านผู้ชมก็มาต่อได้ก็จะเป็นแขนออกมาแบบนี้อันนี้วิธีต่อดอกทำแขนนะคะอันนี้วิธีทำแขนนะ ก็ต่อให้เสร็จเนี่ยค่ะเราก็ต่อแบบเนี้ย ตรงหัวไหล่เนี่ยพอเราชนเราก็ต่อเหมือนกันเนี่ยค่ะ ก็ทำแบบเดียวกันเอามาชนตรงหัวไหล่อันนี้กรณีคอปาด คอเราไม่ได้ร่นเลยนะเพราะว่ามันเป็นดอกๆมาถ้าไปร่นมันจะไม่สวยค่ะตัวดอกมันจะแหว่งมันไม่สวย เพราะฉะนั้นจะเต็มดอกต้องเอาเป็นคอปาดแบบนี้อันนี้ก็เก็บขอบ อันนี้ขอบยังไม่ได้เก็บเห็นไหมคะเราเก็บ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เก็บเพิ่มมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะให้มันหนามานิดนึง เดี๋ยวเราก็ไปเก็บตรงเหมือนอย่างเงี้ยนะขอบแขนขอบชายแค่นั้นก็มันก็อยู่แล้วค่ะพอรีดมันก็เข้าที่เข้าทางของมัน นี่นะคะ อันนี้มันยังไม่ได้รีด พอรีดแล้วมันก็จะสวยนะคะมันก็จะสวยก็จะเป็นตาตาเนาะเป็นตาตาสีสีนี่นะคะ เผื่อท่านผู้ชมแบบอุ้ยไหมอยู่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมาทำกันดูใช้ไหมพรมเศษไหมพรมของเราที่เราถักเหลือๆหรือถ้าไม่ใช่ไหมพรมก็เป็นไหมซัมเมอร์ไหมอะไรก็ได้ค่ะที่แบบแต่ต้องเป็นไหมขนาดเดียวกันนะเส้นขนาดเดียวกันเอามาทำเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้สวย อันนี้เพราะว่าถ้าแนวตั้งมันต่อยากบุภาเลยต่อแนวนอน ถ้าแนวตั้งนะคะก็แล้วแต่เราว่าจะเอาแนวไหนนะ อันนี้เอาแนวนอนก็มาฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งลองทำกันดูค่ะเผื่อว่าจะ เผื่อว่าจะมีใครชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะคะ ก็จะมีหลากหลายลาย เดี๋ยวอันเนี้ยคิดว่าน่าจะเสร็จในวันนี้แหละค่ะ ต่อเพราะเหลือแค่ต่อแค่นั้นเอง ต่อแขนแค่นั้นเองก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวพอไปทำงานเดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วก็มาลงเป็นอีกคลิปหนึ่ง ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะคะ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ